สวัสดีจ้า เปิดกล่องมาก็เห็นหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะคะเนาะมื้อนี้คืออยากกินหมูทอดกระเทียมพริกไทยกับข้าวเหนียวแล้วก็มีป่นนะคะป่นปลาทูน่าเองนะคะ เราไม่มีปลาทูสดเราก็ต้องใช้ปลาทูน่านะคะ กินกับผักกระเดาลวกเด้อค่ะเด้อกระเดากำลังงามเลยแซ่บๆค่ะ แล้วก็มีส้มผักกะหล่ำคั่นเองนะคะ ส่วนกระเดาปลูกไม่ได้เด้อเพราะว่าติ๊กอยู่เยอรมัน <laughs> ติ๊กไปซื้อร้านเอเชียมาจ้านี่ค่ะเห็นบ่ ส่วนส้มผักเขากะซื้อผักกะหล่ำมื้อนี้คั่นกินเองค่ะป่นปลาทูน่านะคะ ใส่พริกผงเด้อสีสันเป็นอย่างสีเนาะเพราะว่าอยากกินแบบนี้นะคะ ที่สำคัญหมูทอดกระเทียมอร่อยมากคุณไปค่ะไปกินข้าวนำกันเลย สวัสดีจ้าแซ่บแบบมัมมาแล้วมามามื้อนี้พามากิน หมูทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ แล้วก็ป่นปลาทูน่าแล้วก็ส้มผักคั่นเอง แล้วก็ผักกระเดาเดาดาก <laughs> มาค่ะ มาแซ่บด้วยกันนะจ๊ะ โอ้ ขอเอาน้ำมันห้าวมือเนี่ย อืม หัวยอมันติด อืม หมูนิ่มมาก มาค่ะ ได้ข้าวเหนียวคือเก่าค่ะ มาแล้วค่ะ อืม จำปนลงไปค่ะ คำแรกแหกมันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ กด ซับสไครบ์ ด้วย อืม อืม ส้มผักเลยใจ ส้ม กำลังแซ่บ หมูทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ อืม แซ่บมาก อืม แซ่บค่ะ มาเลยค่ะ ฝั่งไทยฝั่งลาว ฝั่งยุโรป ฝั่งสหรัฐมากินด้วยกัน ผักกระเดาค่ะ ไปร้านเอเชียมานะคะ อืม ป่นค่ะ เป็นไง อืม อืม แซ่บ ไปได้ผักกระเดามาค่ะ อืม ต้มผักแซ่บแฮง คั้นแล้วคั้นอีก <laughs> มันเบิดแล้วก็เฮ็ดใหม่ค่ะ อืม ผักกระเดาเขาว่าค่ะ กินทั้งการไปเลย <laughs> จ้ำป่นจ้า เห็นบ่ อืม ขมพอดี <laughs> คราวนี้ก็ติดมือ อืม
มันไม่ติดมือสำหรับหนู
อือหือ ก็หนูใช้ช้อนเหรอ
ไม่หนูใช้มือ เนี่ยหนูปั้นแล้วมันไม่เห็นติดมือ
อืม เก่งมาก สวัสดีค่ะหน่อย <laughs> ได้ไก่ย่างให้เพิ่นค่ะ อืม อร่อยมาก อืม อืม ได้ใจอะ ป่นกับส้มผักเข้ากันเองได้ค่ะ <laughs> เป็นอะไรที่ของคู่กันมากค่ะ อืม ไปเยี่ยมผู้ใดทราบก็ขอประทานอภัยด้วยจ้ะเด้อ ติ๊กก็พยายามไปอยู่ค่ะ ไปช้าแต่ก็ไปอาจจะนานนะคะ เพราะว่า เฮ็ดงานประจำเนาะ อันคลิปที่ถ่ายได้ก็ย้อนว่าอันเฮากินข้าวนะคะนะ อืม พยายามไปอยู่นะคะ ขอโทษจริงๆ อือฮึ อืม บ่จักสิงานราษฎร์งานหลวงจ้ะ <laughs> จักสิงานบ้านบ่จักสิลูกสิเต้า อืม อืม ครับ งานเยอะ เพราะเรามันจนเราต้องดิ้นรนทำงานค่ะ เพื่ออนาคต ในวันข้างหน้า นะคะ ติ๊กถือว่าติ๊กโชคดีที่ติ๊กได้มาอยู่นี่ ถึงจะบ่ได้ผัวรวย แต่ผัวก็ดูแลดี เฮาก็มีโอกาสได้เฮ็ดงานนะคะ ซึ่งค่าแรงอยู่นี่ก็ถือว่าสูงนะคะ เนาะ ติ๊กได้ชั่วโมงหนึ่งกับชั่วโมงละสิบสามยูโรนะคะ นั่นแหละค่ะ สิบสาม สิบสาม ชั่วโมงละ สิบสาม ยูโร คุณก็เอาคูณแปดนะคะ วันหนึ่งคุณทำงาน แปด ชั่วโมง ก็จะได้ประมาณ ร้อยสี่ ยูโร ร้อยสี่ ยูโร มันก็คือค่าแรงต่อวันนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยคูณ สามสิบห้า มันก็ประมาณ สามพันหกร้อยสี่สิบ บาทนะคะ นั่นแหละทำไมติ๊กถึงต้องดิ้นรน ที่จะทำงาน เพราะเป็นเป็นรายได้ที่ ก็ถือถ้าเป็นเงินไทยมันก็คุ้มค่า ก็ถือว่าเยอะค่ะต่อวันเนาะ ฉะนั้นคนเรานะคะ คนที่เข้าไปทำงานเมืองนอกติ๊กติ๊กเข้าใจเขานะ คือเขาต้องมีเป้าหมายมีจุดหมายนะคะเนาะ ที่เขาจะดิ้นรนไปทำงานเพื่อที่จะได้มีอนาคตที่ดีนะคะเนาะ เพื่อครอบครัวเพื่อตัวเองนะคะ ฉะนั้นติ๊กทำงานอาทิตย์หนึ่งห้าวันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ติ๊กหยุดเสาร์อาทิตย์ วันละแปดชั่วโมงนะคะ ติ๊กทำเนาะ ฉะนั้น คุณก็คิดดูแล้วกันว่าเดือนหนึ่งติ๊กได้เท่าไหร่นะคะเนาะ อันนี้ยังไม่ได้หักภาษีนะคะ ภาษีที่เยอรมันก็เสียเยอะเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่น้อยๆนะคะคุณนะ บ่ว่าเล่นเลยล่ะจ้ะ แบบแพงคือกันนะคะ ภาษีอยู่นี่นะคะ ก็คิดคำนวณแล้ว สิบสาม ยูโรมันก็ มันก็โออะ คูณ คูณแปดมันก็ได้ดีอยู่ค่ะนะ มันก็ได้ร้อยกว่ายูโรต่อมื้อนะ เราก็ถือว่าเราคุ้มค่าอยู่ค่ะเนาะ อยู่บ้านเรามันก็บ่ได้ส่ำนี้นะคะ หรือ หรือทุกคนว่าจั่งใดคะ คิดผิดจั่งใดก็อย่าหัวเลยค่ะ <laughs> เหมือนแต่ว่าอั่นสลิปเงินเดือนออกมาก็โอเคอยู่นะคะ สามคูณแปด ร้อยสี่ ร้อยสี่คูณสามสิบห้า ค่ะ ประมาณนั้นแหละ นะคะ ทำไมทุกคนถึงดิ้นรนไปทำงานเมืองนอกเนาะ นั่นคือเหตุผลนะคะ นะ บ้านเฮางานหลายก็จริงค่ะ แต่ว่า ค่าแรงมันถูก คนที่เขาตั้งใจที่จะไปทำมาหากิน ตั้งใจมีเป้าหมายในชีวิต เขาก็จะไปทำงานเมืองนอกค่ะ อือฮึ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตัวเอง สู้ๆทุกคนนะคะ
ให้หนูเหรอ
อือฮึ ยังไงก็ ขออนุญาตจบคลิปไปแค่นี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปว่าติ๊กจะพาทำบาทัดอะไร สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า ขออีกจะค่ำ <laughs> สูตรนี้ลูกว่าสูตรแม่เลยขออีกจะค่ำ นี่ค่ะผักกระเดาเดาดาก แซ่บมาก บ๊ายบาย